แอนโทนีเปิดใจหลังหนีแมนยูสู่ลาลีกาชี้ไม่เคยเสียใจ จากดีลที่เคยสร้างความตกตะลึงให้วงการลูกหนังเมื่อปี 2022 เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มเงินมหาศาลถึง 86.3 ล้านปอนด์คว้าตัวแอนโทนีจากอาแจ็กแต่หลังจากฝันสลายปีกชาวบราซิเลียนรายนี้ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเรอัลเบติสในเดือนมกราคมที่ผ่านมา และล่าสุดเขาได้เปิดใจกับสื่อว่า ผมไม่เคยรู้สึกแย่กับแมนยู พวกเขาจ่ายค่าตัวมหาศาลเพราะเชื่อในพรสวรรค์ของผม ถึงแม้จะมีจุดเริ่มต้นที่สดใสทำประตูในเกมเปิดตัวกับอาร์เซนอลแต่ฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาและการเปลี่ยนผู้จัดการทีมจากเทนฮากสู่อโมริมทำให้เขาหลุดจากแผนการทำทีม ปัจจุบันแอนโทนีกลับมาเปล่งประกายอีกครั้งทำไปแล้ว 4 ประตู และลงตัวจริง 11 นัดติดต่อกัน ผมค้นพบตัวเองแล้วเขากล่าว ที่นี่คล้ายบราซิลมาก ทั้งแสงแดด อาหาร และผู้คนที่มีความสุข ที่น่าสนใจคือคำพูดของอโมริมที่ชี้ว่าความล้มเหลวของแอนโทนีในพรีเมียร์ลีกมาจากปัจจัยด้านร่างกาย ทุกทีมในอังกฤษเน้นความแข็งแกร่ง ถ้าคุณไม่มีมัน คุณจะลำบากมาก แต่ในสเปนแอนโทนีดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่เป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาของนักเตะที่มีค่าตัวสูงลิบแต่ไม่ประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีก ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล